ติดตามการรายงานสดได้ทุกวัน 16:10 น.ถึง 16:30 น.ข่าวท้องถิ่นสวทน่าน ข่าวสารและข้อเท็จจริง เพื่อคนเมืองน่าน
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในช่วงเวลาของรายการข่าวท้องถิ่น ในพื้นที่ของจังหวัดน่านค่ะ
ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้เป็นไงก่อนเข้ารายการลมปากกว้างรู้จักไหมอะ
อืม อืมใช่เขาเรียกว่า
ลมปากกว้างเป็นยังไงมาแล้ว
ไอ้ที่มีการติดต่อกันอะ
อะไรที่
เวลาคนหนึ่งทำอีกคนหนึ่งก็จะตาม
คนหนึ่งมีปากกว้างมาก็คือการหาว
อีกคนก็จะหาวตาม
การหาว มันทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
อากาศหรือว่าเป็นเพราะ
มันสื่อได้
ก๊าซ ก๊าซ
ก๊าซอะไร
ก๊าซมันเยอะเปล่านะ
มันก็เลยติดต่อกันเหรอ
เออ <laughs> อืมเหรออืมอืม
แต่เมื่อกี้ไม่หาวนะ เมื่อกี้คุณหาวก่อนใช่ไหมแสดงว่าคนข้างนอกต้องมีมั้งแหละเห็นคนนี้หาวอีกคนนึงก็ต้องหาวตามเขาเรียกว่าสื่อ
อืมใช่หาวก็ต้องตามใช่ อืม
ก็เหมือนกับแมลงอะ
อืม
เคยเห็นแมลงไหมที่มันจะผสมพันธุ์กันอะ
อืม
พอตัวเมียบินมาอะไรตัวผู้รู้เลย
อืม
มันเหมือนกับมันส่งกลิ่นนะ
มันมีกลิ่นไง
เพราะฉะนั้นคนมีไหม
กลิ่น มี
มีเรื่องอะไร
มีกลิ่น
ไม่ใช่เรื่องของเซนส์ <laughs> เรื่องของเซนส์นะ
<laughs> อ๋อเซนส์น่ะมันมีอยู่แล้วล่ะคน
เนาะ
แต่บางคนอาจจะไม่มีนะ
ยังไงอะ
แล้วแต่
หมดคนหมดไฟเหรอ
คือไม่ใช่การที่มีเซนส์เนี่ยก็ต้องว่าบางคนเขาไม่ได้คิดไม่ได้คิดไม่ได้คิดไงเขาไม่ได้นึก
เป็นที่ไว แต่บางทีเขาส่งมาแล้วเรายังไม่รู้เลยเอ๊ะคิดอะไรกับเราหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออเออใช่ยังไม่ได้นึกในเรื่องบางทีไอ้คนที่ส่งน่ะ
ส่ง
นึกไปไกลแล้ว
นึกไปไกลแล้วเราเพิ่งจะ
<laughs> ยังไปไหนไม่รู้ <laughs> ใช่
ต่อแตะอยู่เลย
ค่ะพบกันวันนี้ค่ะตรงกับวันศุกร์ที่3เดือนมิถุนายนพุทธศักราช2554ค่ะสำหรับหัวข้อข่าวเด่นๆในวันนี้ก็มีดังต่อไปนี้นะคะข้าราชการนักศึกษาและผู้ใช้แรงงานแห่แจ้งลงทะเบียนใช้สิทธิ์นอกจังหวัดและแจ้งย้ายสถานที่ใช้สิทธิ์นอกเขตจังหวัดวันสุดท้ายคึกคักพร้อมขอทำบัตรประจำตัวประชาชนค่ะตำรวจน่านค่ะรับนโยบายตำรวจแห่งชาติวางตัวเป็นกลางย้ำตำรวจทุกนายถือปฏิบัติอย่างเข้มสปป.ลาวพร้อมร่วมพัฒนาเส้นทางชายแดนรอยต่อดึงนักท่องเที่ยวสากลมุ่งสู่น่านเพื่อความเป็นมรดกโลกในอนาคตอันใกล้ ตำรวจน่านได้ล่อซื้อยาบ้าหลังทราบพฤติกรรมค้ายาบ้าให้กับวัยรุ่นติดตามด้วยข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันที่3มิถุนายนพุทธศักราช2554ข่าวบริการข่าวรับสมัครและข่าวประกวดราคาค่ะเราไปฟังรายละเอียดจากคุณปริชัดกันเลยค่ะ
ค่ะมาที่เมื่อวานนี้นะคะข้าราชการนักศึกษาแล้วก็ผู้ใช้ แรงงานก็แห่แจ้งลงทะเบียนใช้สิทธิ์นอกเขตจังหวัดแล้วก็แจ้งย้ายสถานที่ใช้สิทธิ์นอกเขตจังหวัดเป็นวันสุดท้ายเมื่อวานนี้เป็นวันที่คึกคักมากที่สุดเลยก็มีประชาชนขอทำบัตรประจำตัวด้วยนะคะ
อืมใช่ค่ะ พร้อมด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะเมื่อวานนี้นะคะซึ่งก็เป็นวันสุดท้ายของการลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกเขตจังหวัดและการลงทะเบียนขอแจ้งย้ายสถานที่ใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งนอกเขตจังหวัด ที่จังหวัดน่านก็ปรากฏว่าตามที่ว่าการอำเภอแล้วก็สำนักงานทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลต่างๆโดยเฉพาะสำนัก งานเทศบาลเมืองน่านต่างก็คึกคักไปด้วยผู้ที่ ไปขอแจ้งลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตจังหวัดแล้วก็ขอแจ้งเปลี่ยนแปลงสถานที่ใช้สิทธิ์นอกเขตจังหวัดโดยขอกลับมาใช้สิทธิ์ตามภูมิลำเนาเดิมในจังหวัดน่านซึ่งผู้ที่มาดำเนินการแจ้งลงทะเบียนนอกเขตจังหวัดส่วนใหญ่นั้นก็เป็นข้าราชการนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ผู้ใช้แรงงานที่มารับ ราชการ แล้วก็ศึกษาทำงานในพื้นที่ของจังหวัดน่านค่ะส่วนผู้ที่ขอยกเลิกการลงทะเบียนเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนอกเขตจังหวัดที่ได้ลงคะแนนเลือกตั้งณที่เลือกตั้งกลางนอกเขตจังหวัดก็ปรากฏว่า ส่วนใหญ่เป็นผู้ที่เคยไปใช้แรงงานอย่างต่างจังหวัดและขณะนี้ก็เดินทางกลับมาภูมิลำเนาเดิมแล้วนะคะ จะไปขอแจ้งยกเลิกที่สำนักงานกกต.ประจำจังหวัดน่านและนอกจากนี้ค่ะยังมีประชาชนจำนวนมากแห่ไปขอทำบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อเตรียมนำไปใช้ในการเลือกตั้งครั้งนี้ด้วยนายประทีปพุทธวังชาวบ้านบ้านวังหมอตำบลบ่ออำเภอเมืองน่านผู้ที่เคยไปใช้แรงงานทั้งครอบครัวที่จังหวัดนนทบุรีก็ได้พาครอบครัวที่มีสิทธิ์เลือกตั้งขอแจ้งย้ายชื่อเพื่อมาใช้สิทธิ์ยังจังหวัดน่านสถานที่มีชื่อในทะเบียนบ้าน ส่วน แล้วก็บอกว่าขณะนี้ได้ย้ายกลับมาที่บ้านแล้วก็ต้องการใช้สิทธิ์เพื่อเลือก คนไปทำหน้าที่พัฒนาประเทศชาติค่ะด้านนายมงคลสิทธิวีรกูลนะคะผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดน่านก็ได้บอกว่าผู้ที่มาแจ้งลงทะเบียนเพื่อใช้สิทธิ์ลงคะแนนนอกเขตจังหวัดนั้นมีมากแสดงถึงการตื่นตัวในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งของตนเองกกต.ได้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะสำนักงานแรงงานจังหวัดเพื่อให้มีการใช้สิทธิ์อย่างทั่วถึงกันมากที่สุด ค่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดน่านค่ะ
ที่ว่าการที่ทำการปกครองจังหวัดได้มาแล้วเราก็ประสานไปยัง นายกอบตบ้างสอบตบ้างครูบาอาจารย์ในพื้นที่เพื่อไปตามคนกลุ่มนี้ว่าวันนี้วันสุดท้ายคุณจะทำไงถ้าคุณอยู่แถวหน้าเนี่ยคุณก็ต้องไปดำเนินการที่ว่านั่นคือถอนชื่อย้ายจากต่างประเทศกลับมานะเราก็ดำเนินการเพราะฉะนั้นความกระตือรือร้นก็ดีวันก่อนก็ท่านรายงานจังหวัดก็สอบถามประเด็นนี้คนน่าน กลับจากต่างประเทศมาแล้วก็ยังไปทำงานที่โน่นนนทบุรีปทุมธานีเราก็ประสานวิธีการทำงานนะครับให้ท่านแรงงานจังหวัดน่านของเราก็ประสานบุคคลที่เขามีที่อยู่ส่วนกกต.ไม่มีที่อยู่นะครับเราก็ดำเนินการความกระตือรือร้นก็ดูแล้ว ก็ดีนะครับบ้านเราได้รับโทรศัพท์กันเยอะนะครับเราก็พยายามแก้ปัญหา
ค่ะนั่นก็เป็นเสียง ของท่านผอ.มงคลสิทธิวีรกูลก็ได้ชี้แจงในเรื่องของ
สิทธิวีรกุลนะคะ
การแนะนำทางแรงงานว่าให้มีการสนับสนุนแล้วก็แจ้งไปที่ ผู้ประกอบการแรงงานให้สนับสนุนให้
ให้ลูกจ้างออกมาใช้สิทธิ์นะคะ
ลูกจ้างนั้นออกมาใช้สิทธิ์
ถ้าไม่ให้ออกมาใช้สิทธิ์ถือว่าเป็นการเขาเรียกว่า
บกพร่อง
จะมีความผิดด้วยนะคะ ติดคุกจำคุก แล้วโดนปรับอีกต่างหากนะคะ ถ้าหากขัดขวางการมาใช้สิทธิ์ของลูกจ้าง
ใช่ ถ้าเกิดว่า
ในวันนั้นนะคะจะต้อง
ในวันนั้นคือเจ้าของผู้ประกอบการ
ปล่อย ใช่จะต้องยกเว้น1วันนะ
ยกเว้น 1วันเป็นวันพิเศษ
ค่ะ
แต่ปกติวันอาทิตย์ส่วนมากก็ไม่มีใครทำงานแล้วแหละ
ค่ะ
เป็นวันพักผ่อนของผู้ใช้แรงงานนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ว่ามีปัญหาก็คือที่ภูเพียง
ค่ะ
ที่ว่าการอำเภอภูเพียงที่ว่าเครื่องทำบัตรประชาชนนั้นเสีย
ที่ว่าทำบัตรเหรอ เสีย แต่เขาให้มาทำบัตรที่อำเภอ
ใช่ แล้วก็จะมีบริการเฉพาะบัตรเหลืองเท่านั้น เห็นเขาว่าอย่างนี้นะ
อ๋อค่ะ ค่ะ งั้นเรามาฟังที่ข่าวตำรวจกันต่อนะคะ รองจเรตำรวจแห่งชาติตรวจเยี่ยมพร้อมมอบนโยบายเกี่ยวกับการเลือกตั้งให้กับตำรวจสังกัดภูธรจังหวัดน่านและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ย้ำนะคะ ให้วางตัวเป็นกลางในการเลือกตั้งและติดตามโครงการพัฒนาสถานีตำรวจเพื่อประชาชน หรือว่าโรงพักเพื่อประชาชน ย้ำตำรวจทุกนายถือปฏิบัติตามกรอบกฎหมายเลือกตั้งพุทธศักราช 2550 ค่ะ เร็วๆนี้นะคะที่ห้องประชุมตำรวจภูธรจังหวัดน่านพลตำรวจโทเฉลิมเกียรติศรีวรขานรองจเรตำรวจแห่งชาติเป็นประธานในการประชุมพัฒนาสถานีตำรวจเพื่อประชาชนพร้อมมอบนโยบายเกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยในห้องการเลือกตั้งและการวางตัวเป็นกลางของข้าราชการตำรวจในห้องมีการเลือกตั้งสสเพื่อย้ำให้ตำรวจถือปฏิบัติตามกรอบแนวทางที่กำหนดสืบเนื่องจากรัฐบาลได้มีการประกาศยุบสภาเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2554 ที่ผ่านมาและหลังการประกาศยุบสภาก็จะต้องจัดมีการเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรขึ้นในทุกจังหวัดทั่วประเทศ พลตำรวจโทเฉลิมเกียรติศรีวรขานรองจเรตำรวจแห่งชาติกล่าวว่านโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ข้าราชการตำรวจทุกคนต้องวางตัวเป็นกลางในการเลือกตั้งเพื่อไม่ให้มีปัญหาเกิดขึ้นและไม่น่าเป็นห่วงเพราะได้มีการกำชับให้ตำรวจทุกจังหวัดเตรียมความพร้อมในการดูแลรักษาความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในพื้นที่เลือกตั้งที่จะมีขึ้นในส่วนของตำรวจที่ติดตามรักษาความปลอดภัยผู้สมัครสสก็จะต้องปฏิบัติอยู่ในกรอบที่มีอยู่ชัดเจนอยู่แล้วนะคะเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของเสียงตำรวจโทเฉลิมเกียรติศรีวรขานนะคะ
ในวันนี้ก็
รองจเรตำรวจแห่งชาติกันเลยค่ะ
คือมาทำความเข้าใจกับข้าราชการตำรวจในตำรวจภูธรจังหวัดน่านที่จะปฏิบัติตัวหรือ ดำเนินการในการ ปฏิบัติหน้าที่ในช่วงที่มีการเลือกตั้งว่าจะทำอย่างไร คือในฐานะที่เป็นตัวแทนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ท่านผบ.ตร.พลตำรวจเอกวิเชียร ภู่ประศรีและท่านจเรตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอก สถาพรลาวทองได้มอบนโยบายที่จะให้ข้าราชการตำรวจทุก นาย ในตำรวจภูธรจังหวัดน่านปฏิบัติตัวในช่วงที่มีการเลือกตั้งให้วางตัวเป็นกลาง การที่จะไปช่วยหรือทำอะไรที่จะทำให้เกิดความเสียหายหรือประโยชน์แก่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งครับในส่วนนี้ต้องอยู่ในกรอบตามแนวทางที่กำหนดไว้นะครับ เพื่อไม่ต้องการให้มีปัญหาที่เกิดขึ้นในอนาคตครับ
ครับและในส่วนของ ตรวจเยี่ยมคณะกตลที่นี่แหละครับ
ในส่วนของกตลในส่วนนี้ก็คือต้องการที่จะให้กตลจังหวัดกตลสถานีตำรวจหรือผู้เกี่ยวข้องเนี่ยให้การสนับสนุนในการทำงานของข้าราชการตำรวจในช่วงที่มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้โดยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ ให้ข้อมูลให้การสนับสนุนในการทำงานของตำรวจให้เกิดประสิทธิภาพในการทำงาน
ค่ะ ไม่เฉพาะตำรวจเมืองน่านเท่านั้นทั่ว
อืม
ประเทศจะต้องขานรับนโยบาย
ค่ะ นโยบาย